EBC อย่างที่บอกไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ หลังจากผ่านการใช้งานมาเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังว่า feeling เป็นยังไงเปรียบเทียบกับผ้าเบรกเดิมเลย นะ เอางี้ก่อน นี่ผ้าเบรกหน้า EBC นะครับผมไม่ได้ถอดหลังมานะขี้เกียจถอดหลังถอดเยอะไงขี้เกียจเอาแค่หน้าพอนะ EBC นี่หลังจากผ่านการใช้งานมาน่าจะประมาณสัก น่าจะร่วม1,000 กิโลแล้วนะเท่าที่ผมใช้มานะคือต้องบอกงี้ ผมเนี่ยนะเป็นคนที่ใช้เบรกหน้าแม่งหนักชิบหายเลยคือใช้เบรกหน้าหนักมากนะครับ คิดดูแล้วกันว่าหนักขนาดไหนหนักจนหนักถึงขนาดที่ว่าเบรกหน้าผมอะ ห้าชุด นะ5 ชุดเบรกหลังเดิมๆติดรถจากโรงงานนะแม่งยังไม่หมดเลย ชุดที่6ที่ซื้อคือชุดนี้แล้วซื้อมาพร้อมกันทั้งหน้าและหลังแล้วผมก็เลยเปลี่ยนทั้งหน้าและหลังแล้วถ้าใครที่ได้ดูคลิปที่แล้วนะครับก็จะรู้เลยว่า เบรกหลังผมอะไอ้ผ้าเบรกหลังผมอะแม่งก็ยังไม่หมดนะจ๊ะ ยังเหลือ คือไม่ค่อยใช้เบรกหลังนะครับผมจะใช้เบรกหน้าเยอะ มากนะครับเบรกหลังนี่คือจะใช้เฉพาะแบบเวลาที่เราอยู่ในโค้งหรือว่าในจังหวะที่แบบฉุกละหุกกระทันหันจริงๆถึงจะใช้เบรกหลัง นะครับอ่ะทีนี้มาว่ากัน นี่ ถ้าดูจากเท่าที่ผมจำได้นะถ้าดูจากการสึกหรอเนี่ย ก็พอประมาณนะครับพอประมาณในระดับหนึ่งนะฮะ นี่นะครับหน้าผ้าเบรกหลังจากผ่านการใช้งานไปประมาณเกือบเกือบ1,000 กิโลนะยังไม่ถึง1,000ดีหรอกเกือบเกือบนะฮะ
ดูจากมือนี่คือเพิ่งไปรื้อมาเลยนะจ๊ะ
มือยังเลอะอยู่เลย
<chuckles>
นี่สังเกตนะครับว่าผ้าเนี่ยตัวผ้าเนี่ยก็มีเส้นนะ มีเส้นอยู่พอสมควรเลยลึกแล้วก็ลึกด้วยนะ ก็บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่าผ้าเนี่ยไม่ได้แข็งมากนะครับ ถ้าผ้าแข็งเนี่ย มันก็จะกินจานไงแต่เนี่ย มันเหมือนกับจานกินผ้าซะมากกว่า แล้วก็ feeling พูดถึง feeling ดีกว่า บอกเลย เชี่ย มึงเลิกคบผ้าเบรกเดิมๆโรงงานไปเลยผมพูดเลยจริงๆเลิกคบเลย ไอ้สัตว์ซื้อมา500กว่าบาทเกือบ600อ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยของโรงงานนะเบิกศูนย์เกือบ600ไอ้นี่เท่าไหร่350เจ็ดแม่เบรกดีกว่าเยอะ เยอะกว่าเยอะแบบเยอะเยอะเลยอ่ะคนละเรื่องไอ้เหี้ยแบบหน้ามือกับหลังตีนน่ะ
ไป
ถามว่าไอ้คำว่าเยอะเนี่ยมันเยอะยังไงเป็นข้อๆเลยเอาเรื่องของ feeling ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ จังหวะที่เราแบบกดเบรกลงไปเนี่ย ถ้าเป็นผ้าเบรกเดิมเราจะรู้สึกแบบเหมือนกับมันจะแบบติ๊ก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 คมคมนะ ติ๊ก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 คมคมแต่พอความเร็วสูงเบรกหนักๆแม่งไม่แดกละแม่งไม่จับละแม่งแบบรู้สึกแบบไหลเลย มันไหลไปเลยอ่ะ กลับกันตัวนี้นะ จังหวะที่เริ่มกดมันจะไม่คมเท่ากับผ้าเบรกเดิมเว้ย มันจะดูดแบบดูดอะเรียกดูดอะมันดูดอะแม่งดูดลงไปแบบ คือแบบกดนิดเดียวแม่งก็อยู่อะนึกออกปะคือมันจะเป็น feel แบบดูดแบบไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกหรือว่าแบบหน้าเราทิ่มอะ มันจะไม่เหมือนผ้าเบรกเดิมเพราะผ้าเบรกเดิมเนี่ยเรากดปุ๊บแม่งใช่ปะหน้ามันจะทิ่มใช่ปะใครที่ใช้ ผ้าเบรก Forza หรือว่ารถอะไรก็แล้วแต่ที่แบบผ้าเบรกเดิมโรงงานอะนะมันจะ feeling ประมาณเนี้ยยิ่ง Honda เนี่ยโอ้โหชัดมากนะครับ ก็ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่อย่างนั้นเว้ย มันจะดูด โอ้โหลงแล้ว ในความเร็วที่เท่ากันผมบอกเลยนะในความเร็วที่เท่ากันตัวเนี้ยระยะเบรกสั้นกว่าเยอะมากแต่ไม่ได้วัดนะไม่ได้ถึงขนาดแบบเฮ้ยต้องไปวัดว่าระยะเบรกเท่านั้นเท่านี้ไม่ไอ้เหี้ยกูบ้านๆเว้ยกูบ้านๆกูไม่ได้แบบเอามาขายของกูซื้อเองนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่ว่า จากความรู้สึกผมว่ามันสั้นกว่าเดิมเยอะสั้นกว่าเยอะเลยแล้วก็ ความแรงในการกดเนี่ยน้ำหนัก ในการกดเบรกเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผมใช้เบรกหน้ามากกว่าเบรกหลังใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็จะกดเบรกหน้า ซะส่วนใหญ่ในการกดเบรกหน้าผมเนี่ยถ้าเป็นผ้าเบรกเดิมเนี่ยผมต้องกดแบบ มือกูนี่เกร็งแม่งกล้ามขึ้นอย่างกับมาร์คมาเก็ต
<chuckles> พี่มาร์คเข้ามา
แต่ ไอ้นี่นะคือกดนิดเดียว มันกดนิดเดียวแล้วแบบ ดูด คลิปที่แล้วผมบอกเลยใช่ไหมว่าผมใช้น้ำมันเบรก.5.1 ซึ่งมัน feeling มันจะนุ่มอยู่แล้วนะมันจะนุ่มตั้งแต่ผ้าเบรกเดิมอยู่แล้ว feeling มือเบรกอะนะ มันนุ่มมากๆทีนี้พอมาใช้ตัวนี้ ด้วยความที่แบบเบรกมันไม่คมจึ๊ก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 อะมันไม่ใช่แบบกดปุ๊บแม่งหัวทิ่มอะมันจะค่อยๆดูดค่อยๆดูดค่อยๆดูดมันทำให้ เวลาพอเรากดลงไปนิดเดียวอะแม่งอยู่เลยเว้ย อยู่เลยคือจูดแบบมันดูดลงยิ่งถ้าเราใช้ทั้งหน้าและหลังพร้อมกันนะโอ้โหแม่งดูดลงทั้งคัน เบรกหนักเมื่อไหร่ ไม่ต้องพูดถึง วืด คือแบบไปอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างงี้แม่งไปอย่างเงี้ยอืดคือแบบว่ากดลงทั้งคันเลยอะแม่งสุดจริงคือยอมรับเลยว่าแม่งดีกับราคานี้นะครับต้องบอกว่ากับราคานี้นะ ผ้าเบรกที่แพงกว่านี้ก็อาจจะมีที่มันดีกว่านี้ก็ได้หรือของ EBC รุ่นที่สูงกว่านี้ผมก็เชื่อว่าของเขาก็ ประสิทธิภาพเขาก็ต้องดีกว่านี้เช่นกันแต่ กับราคานี้ผมบอกเลยแม่งโคตรคุ้ม คุ้มเหี้ยๆอ่ะ เรื่องอะไรอีกเสียง หลายๆคนอยากจะรู้ว่าเสียงมันดังไหมใช่ไหมก็ต้องบอกเลยครับว่าดังชิบหายสำหรับเบรกหน้านะดังเหี้ยๆเลย โคตรโคตรโคตรเวลาเบรกนี่คือโคตรโคตรโคตร คือผ้าเบรกเดิมเนี่ยจะไม่มีเสียงเลยใช่ไหมผ้าเบรกเดิมๆติดรถโรงงานเนี่ยจะไม่มีเสียงเลย แต่อันเนี้ยดัง ดังเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับกินจานอะ แต่เท่าที่ผมใช้มาผมก็ไม่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้กินเท่าไหร่นะคือไม่ใช่ว่าไม่กินเลยนะครับกินผมรับประกันเลยว่ากินจานยังไงก็กินจานแต่ว่ามันก็ไม่ได้กินเยอะขนาดนั้นถ้าไปเทียบกับ แบรนด์หนึ่งแล้วกันที่ขึ้นต้นด้วยตัว B อ่ะ ที่แบบ ราชาแห่งอะไรอ่ะแห่งโลหะ ประมาณนั้นนะ น่าจะเข้าใจกันนะ ไม่อยากไปพลาดพิงคือผมซื้อมา500กว่าบาท นะครับแล้วก็ใช้โอ้โหแม่งแดกยับเลยสัตว์ แม่งแป๊บเดียวอ่ะได้เปลี่ยนจานใหม่จริง แล้วเบรกหนักก็เอาไม่อยู่ เฟดด้วย อันนี้เหรอไม่เคยเฟด อ่ะเสียงไปแล้วนะโอเคนะดังกว่าผ้าเบรกเดิมเยอะนะครับผ้าเบรกเดิมเนี่ย ไม่กินจานด้วย เสียงไม่ดังด้วย แต่เบรกไม่อยู่ อันนี้นะครับเสียงดังขึ้นมาหน่อยแต่ว่ากินจานขึ้นมาหน่อย แต่เอาอยู่เว้ยแม่งปลอดภัยกับชีวิต อ่ะเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของ ฝุ่น แน่นอนครับฝุ่นยังไงก็ต้องมีผ้าเบรกเดิมก็มี ผมเนี่ยใครหลายๆคนคงจะเห็นรถผมแล้วนะว่า รถผมเนี่ยใช้ล้อสีขาวผมทำสีล้อเป็นสีขาวนะ ทำเองเดี๋ยวคราวหน้าทำเดี๋ยวจะถ่ายดู ทำเองนะครับแล้วด้วยความที่ล้อเป็นสีขาวมีฝุ่นทั้งนี้เนี่ยคือรู้เรื่องเลยเห็นชัดเจนมากเพราะมันจะติดตามล้อใช่ป่ะ ทีนี้ ถามว่าอันเนี้ยมีฝุ่นไหมมี มากกว่าผ้าเบรกเดิมไหม นิดนึงมากกว่าผ้าเบรกเดิมนิดนึงผ้าเบรกเดิมไม่ใช่ไม่มีนะใครบอกผ้าเบรกเดิมไม่มีฝุ่นนี่กู มาดูรถผมได้เลย มีผ้าเบรกเดิมก็มีฝุ่น นี่ มีไหมมีไม่ใช่ไม่มีนะมี มากกว่าผ้าเบรกเดิมนิดนึงรับได้ไหมรับได้ดิเฮียมันปลอดภัยกว่าตั้งเยอะ ถ้าบอกว่าโหมีฝุ่นหน่อยนึงแม่งไม่ได้นู่นนี่นั่นไอ้กัดมึงอย่าขี่เลยรถ ผ้าเบรกมีฝุ่นดังนั้นแหละ มีมากหรือน้อยเท่านั้นเองนะครับอ่ะ เรื่องต่อไปมีอะไรอีก มีอะไรอีกวะ ไปจะ stop ก่อนดิ คิดไม่ออก
ไม่ stop อะ
สัตว์เอ้ย มีอะไรอีกวะ อ๋อ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดี ผมบอก พอดีช่วงนี้ฝนตกเยอะใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมก็ได้ขับรถลุยฝนลุยน้ำบ่อย ผ้าเบรกตัวนี้นะ พอโดนน้ำ ไม่ใช่ไม่จับนะ มันจับแต่ friction มันจะน้อยลง friction คือความฝืดมันจะน้อยลงเว้ยพอมันน้อยลงปุ๊บเนี่ย โอกาสเสี่ยงที่ล้อจะล็อกหรือว่า แบบ ABS จะทำงานอย่างเงี้ยมันน้อยลง ต่างจากผ้าเบรกเดิมผ้าเบรกเดิมๆเนี่ยฝนตก ก็จับจึ๊ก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 อยู่นะ ซึ่งโอ คือทุกคนรู้อยู่แล้วครับเวลาที่เราขี่รถลุยฝนเนี่ย ความกริปของยางเนี่ยมันลดลงอยู่แล้ว พอมันลดลงปุ๊บเนี่ยกริปยางลดลงถ้าเบรกยังทำงานเท่าเดิมเกิดอะไรขึ้น โอกาสที่ล้อล็อกมีสูง1รถ2รถที่มี ABS ก็โอกาสที่ ABS จะทำงานก็มี ABS ทำงานปุ๊บมันยังไงแต่ แทนที่จะหยุดไม่หยุดนึกออกปะแต่ตัวเนี้ย คือจะบอกว่าเป็นข้อด้อยเหรอผมว่าไม่นะผมว่าแม่งดีด้วยซ้ำคือมันไม่ได้แบบลดลงแบบห่างชั้นกันแบบนี้ไม่ใช่นะเว้ยไม่ใช่แบบแห้งนี่โอ้โหแม่ง 100% พอเปียกปุ๊บแม่งเหลือ50ไม่ใช่นะคือมันแห้งถ้าเกิดเปรียบเทียบนะแห้ง 100% เนี่ย เปียกมันก็อยู่ประมาณสัก80 ถึง 9 80 ถึง 85% อะประมาณเนี้ย ความ friction ของมันนะ friction ของผ้าเบรกตัวเนี้ยซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจขึ้นเว้ย เราไม่ต้องแบบเกรงอ่ะไม่ต้องเกรงอ่ะ เวลาเบรกแล้วไม่ต้องเกรงว่าเฮ้ยแม่งเดี๋ยวมันจะล้อจะล็อกเดี๋ยว ABS จะทำงานอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวเลย มันโอเคมากนะครับดีมากๆก็อยากจะแนะนำนะคือ รอบที่แล้ว ผมได้บอกไปยังว่าซื้อจากไหนวะ เหี้ยลืมวะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะถ้าใครอยากจะรู้ก็ เอาเป็นว่า คลิปนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน ด้านใต้เนาะใครอยากได้ก็ไปซื้อกันนะครับ กูบอกเลยนะผมไม่ได้มีส่วนได้เสียใดๆนะครับแค่แบบว่าเห็นใช้แล้วชอบใช้แล้วดีชุดหน้าผมก็จะซื้อเยี่ยนี่อะไรมาใช้อีกนะครับ ก็อยากจะแนะนำกันเท่านั้นเอง ผมไม่ได้มีส่วนได้เสียใดๆกับ EBC ไม่ได้จ้างผมนะครับผมจ่ายเงินเองนะ เขาก็ไม่ได้อะไรกับผมด้วยนะครับแต่ใช้แล้วมันดีชอบ ก็อยากจะแนะนำกันให้ได้ไปทดลองกันใช้กันนะครับแต่ว่า ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าสำหรับบางคนนะบางคน ที่ชอบเบรกที่คม เบรกคมยังคือยังไงคือกดปุ๊บแม่งจึ๊กเลยจึ๊ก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 อะนึกออกป่ะ พอมันคมเนี่ยบางคนเนี่ยจะชอบคม ไอ้เบรกคมๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วความเร็วต่ำอาจจะคมความเร็วสูงแม่งจะ เฟด ความเร็วสูงหรือว่าแบบเบรกหนักๆมันมักจะเฟด สำหรับคนที่ชอบเบรกคมๆตัวนี้ไม่เหมาะเลยพูดเลยไม่เหมาะ ตัวเนี้ยจะเหมาะกับสไตล์ที่แบบว่าเหมือนกับดูดๆมากกว่า ไม่คมแต่ดูด อยู่ นะครับกดนิดเดียวคืออยู่ กดแบบปื้อแต่เลียๆไปอ่ะนึกออกป่ะเลียเบรกอ่ะ แล้วเบรกมันต่อเนื่องคือเขาเรียกอะไรนะ ศัพท์ที่แบบนักรีวิวเขามักจะพูดอะไรนะ Linear เขาบอกมัน linear มันต่อเนื่องเว้ยกูไป search มาแล้วมันแปลว่าต่อเนื่อง linear มันรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึก linear ดีก็คือเบรกน้อยก็เบรกแบบเบรกเบาๆนะก็จับในระดับหนึ่งค่อยๆดูดลงเพิ่มน้ำหนักลงไปก็จะค่อยๆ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 เพิ่มไปเว้ย เวลาเบรกหนักๆโอ้โหเอาตรงใช้มาไม่เคย fade เลย สุดจริงพูดเลยอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับบอกเลยว่ามีแต่ข้อดีข้อเสียก็จะมีเรื่องเสียงเรื่องเสียงเรื่องฝุ่นเรื่องการกินจานที่มากกว่าของเดิมๆ มั้งประมาณนั้นมั้งเท่าที่เจอนะตอนนี้นะ อ่ะก็พอแล้วเหนื่อยไอ้เหี้ยพูดแล้วคอแห้งไอ้สัส พอแล้วพูดเยอะเจ็บคอไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับ อยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูถ้ามีโอกาสก็จะทำให้นะครับใครมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะไปตอบผมรับประกันเลยผมตอบทุกคลิปตอบทุกคลิปตอบทุกคอมเมนต์ นะครับ ยกเว้นคอมเมนต์ด่ากูกูไม่ตอบ กูเงียบ นะครับขอบคุณครับ